แต้มยังอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ มาดูเกมเสิร์ฟของมาติน เอาละครับหนึ่งบางชันพยายามที่จะไล่เลียงครับ มาติน ขยับแล้วครับด้านขวา หนึ่งบางชันก็ต้องโจมตีทางด้านซ้ายอีกแล้วครับซ้ายครับมาติน เคลื่อนที่กดแล้วครับด้านขวาอีกแล้วครับมาตินเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะเอามุกไหนแล้วเลยครับจังหวะของหนึ่งบางชัน มาตินวันนี้ ทำการบ้านมาดีเหลือเกินครับโอ้โห แต้มอยู่ที่สิบสองต่อเจ็ดครับโมเมนตัมอยู่ที่มาติน เอาละครับหนึ่งบางชันแปรด้านขวาขวาอีกครั้งหนึ่ง โยกที่ขวาของมาตินครับ เลือกก็เอา เอาเลยครับ มีโอกาสกลับมาได้เหมือนกันครับ จังหวะของ หนึ่งบางชันจังหวะนี้ครับ โอ้โห เจ็ดสิบสิบสองครับอ๋อเอาเลยครับ เจ็ดสิบสองครับ โอ้โหมาตินครับจังหวะนี้ แต้มอยู่ที่แปดต่อสิบสองครับมาติน หนึ่งบางชันนะฮะ พยายามที่จะเล่นด้วยแปรล้วนๆเลยครับยังไม่กระโดดครับหนึ่งบางชัน มาครับมาติน แปดต่อสิบสองนี่แหละฮะสุดแล้วครับมาตินอู้มีความเร็วมากๆครับสปีดต้นของมาติน อยู่ที่หนึ่งบางชันแล้วครับเลือกที่จะวางยังไงฮะ บางครั้งจังหวะไม่มาโอ้เอาแล้วครับ กลับมาได้หรือไม่ครับจังหวะของหนึ่งบางชัน มาในแนวถีเสื้อของเกาะเพชรฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หนึ่งบางชัน หลังเท้าล่างแลกกับ แปรล่างกระโดดได้ครับเจ็ดแต้มสุดท้าย มาตินเจอกับหนึ่งบางชัน แต้มอยู่ที่เก้าสิบสองครับ มาติน เลือกกดดันยังไงฮะหนึ่งบางชันเอา เอาเลยครับกรรมการยังไม่คุยครับ มาติน หนึ่งบางชันนี่ฮะ โอ้โห ลุกไม่ขึ้นแล้วครับ โอ้โห ต้องยอมเขาจริงๆครับ แต้มอยู่ที่สิบสองต่อเก้าครับ มาติน จีที่ซ้ายของหนึ่งบางชันครับ มาตินเลือกที่จะกดดันยังไงครับกระโดดแล้วครับส่งเลยครับนี่ฮะส่งเลยครับ โอ้โห ลุกไม่ขึ้นแล้วครับ หนึ่งบางชัน โอ้ต้องยอมรับครับว่ามาตินวันนี้เนี่ย ทำการบ้านมาดีเหลือเกินครับจังหวะของมาติน สิบสามเก้าครับ ห่างกันที่สี่แต้มเลย โอ้โห เป็นงานลำบากแล้วครับถ้าไม่รีบกลับมา โมเมนตัมตอนนี้อยู่ที่มาตินครับสิบสามเก้า หลังเท้าล่างมาตินเจอกับแปรล่างกระโดดได้ครับ ของหนึ่งบางชัน โค้งสุดท้ายของมาตินครับ สิบสามต่อเก้า เกมหรือไม่เกมครับ เกมหรือไม่เกมครับสิบสามเก้า แปรซ้ายครับ หนึ่งบางชันเอา เลือกที่จะเล่นสูงครับ มาตินเลือกเลยครับเอา โอ้โหเนี่ย เรียบร้อยไปแล้วครับ อือ โอ้โห เอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสี่ต่อเก้าครับ กลับมาสดอีกครั้งครับสำหรับมาติน
มาตินพานเพชรนะครับ
โอ้โห
ก็ยังสด